นี่คือ Jvari Monastery หรืออารามจวารี หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของจอร์เจีย ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง มองเห็นเมืองเก่าเมสเคตาได้อย่างชัดเจน อารามแห่งนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 6 และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโก ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบจอร์เจียนโบราณ ที่ยังคงสภาพเกือบสมบูรณ์ แม้เวลาจะผ่านมากว่าพันปี ชื่อ Jvari แปลว่าไม้กางเขน ตามตำนานกล่าวว่า นักบุญนิโน ผู้ประกาศศาสนาคริสต์ในจอร์เจีย ได้ปักไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่นี่ และบนจุดนี้เองจึงถูกสร้างอารามขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา จากยอดเขาคุณจะได้เห็นทิวทัศน์สุดอลังการ จุดบรรจบของแม่น้ำ Kura และ Aragvi ซึ่งเป็นภาพที่งดงาม และเป็นหนึ่งในวิวที่สวยที่สุดในจอร์เจีย Jvari Monastery ไม่ใช่เพียงแค่อารามเก่า แต่คือหัวใจแห่งประวัติศาสตร์ และศรัทธาของชาวจอร์เจีย ใครที่ได้มาเยือน ต่างต้องหลงใหลในเสน่ห์อันสงบและยิ่งใหญ่ของที่นี่